กลับมาอยู่ในช่องของ ploythea อีกแล้วนะคะทุกคนโอเคเมื่อวันนี้พลอยจะพาทุกคนมา finish look นี้ง่ายๆกันนะคะด้วยเครื่องสำอางที่ค่อนข้างว่าพลอยเลือกมาว่าน้อยชิ้นมากๆก็ได้งานผิวที่แบบฉ่ำ glow คือมันสวยมากงานผิวสุขภาพดีสุดๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพลอยแต่งลุคนี้กันยังไงคือแบบว่าไปเล่นไปเจอกับพลอยกันมาเริ่มเลย เดี๋ยวอยากอวดตัวนี้นิดนึงตัวนี้ชีเป็น cushion ซึ่งเป็นของชามิดนะคะทุกคน collab แล้วก็แบบว่าเห็นไหมทุกคนคือมันน่ารักมากซึ่งแต่ละเบอร์กระปุกมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ที่พลอยได้มานะคะพลอยเอาเบอร์02มาพลอยก็จะได้เป็นตลับสีเขียวแบบนี้ซึ่งพลอยอยากได้สีชมพูมากสีชมพูมันน่ารักมากพลอยคิดว่าหน้าพลอยใช้เบอร์01ได้ก็จะไม่โดดมาก feel แบบโตอินเบาๆตัวเบอร์02อ่ะเป็นเบอร์ที่เข้ากันกับผิวของพลอยมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวพลอยจะเนี่ย swatch ลงที่หน้าให้ดูนะคะตัวนี้มี SPF 50 PA 4บวกเลยนะทุกคนกรึบอุ้ยทำไมขายเก่งขนาดเนี้ยลูกค้าต้องรักแล้วนะแต่ไม่มีลูกค้าเข้า <laughs> โอเคเข้าใจใช่ปะมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะทุกคนพอรู้สึกว่ามันกลิบดีพอแต่งแล้วแบบมันรู้สึกว่ามันไม่อยู่ไม่หยาทุกคนอ่ะนี่เห็นปะเบอร์02คือมันเข้ากับผิวพลอยมากแบบกลืนกันไปเลยนะคะเดี๋ยวทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนกระปุกมันน่ารักจริงอยากเก็บทั้ง3กระปุกเลยอะทุกคนตลับโอ๊ยกระปุกกี่โมงอันนี้คืองานผิวทั้งสองข้างนะคะเห็นป่าว่าข้างเนี่ยที่ตบเข้าไปมันจะมีความแบบว่ากลืนไปกับผิวนะคะดูจากสีของหน้าผากได้นะคะทุกคนดูเห็นป่ะคือหน้าผากมันจะมีความต่างกันชัดมากคือตัวเนี้ยจะเป็น cushion เนื้อกึ่ง matte นะแล้วก็เป็น สูตรที่เหมาะกับคนที่เป็นสิวด้วยนะคะดูดิพลอยอะหน้าเป็นสิวช่วงนี้คือแหกเกินแหกไม่ไหวพลอยงงเหมือนกันทำไมมันขึ้นแบบเยอะมากเลยช่วงนี้คือแบบขึ้นผิดปกติไปเปล่าหรือจริงๆแล้วมันก็คือความปกติวะไม่เข้าใจอะอาจจะเป็นช่วงแบบฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าโอเคเนี่ยเห็นปะกบรอยแดงเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้มันมีรอยแดงอยู่ตรงนี้ที่เป็นรอยสิวสดๆใหม่ๆเลยที่พลอยแบบเพิ่งกดมานะคะทุกคน กรึบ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  ชอบนะมันจะมีเบอร์รูขุมขนแล้วก็คุมมันกันน้ำกันเหงื่อ SPF 50 PA 4บวกเลย <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย Oh my god ดูงานผิวสิทุกคนงานผิวคือ
Wow.
อุ้ยสวยจังเลยอะ finish ผิวก็จะประมาณนี้ ลงคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะตัวนี้นะคะทุกคนพอจะงัดตรงนี้ให้มันมีความฉ่ำเนาะแล้วก็ใต้ตานิดนึงกึบกึบกึบจริงๆแล้วพลอยเป็นคนที่ใต้ตาค่อนข้างที่จะลึกนะคะประสบปัญหาจากการนอนดึกแล้วก็มาพันด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูพ่อแม่พี่ชายแล้วทุกคนเห็นมันเต็มๆแบบนี้ใช่ปะคือเมื่อคืนพลอยโซเดียมเยอะเกินนะคะตื่นขึ้นมาหน้าเลยอิ่มฟูเป็นพิเศษไง งานแป้งเนี่ยพลอยใช้เป็นแป้งตัวนี้นะคะเป็น Sweet Heart เป็นแป้ง acne ที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวอีกแล้วนะคะทุกคนพลอยใช้เป็นเบอร์02ตัวนี้นะคือพลอยชอบเพราะว่าเชียร์เบอร์รูขุมขนกลิบแล้วเป็นแป้งราคาหลักร้อยเรื่อง ซึ่งน้องเนี่ยเป็นของแบรนด์คนไทยนะคะ แต่ว่าชียังไม่แบนเลยตัวนี้เคยสปอนพลอยนะทุกคนแต่พลอยชอบมากจริงๆนะพลอยรู้สึกว่ามันแบบกลีบมันเนียนดีนะคะทุกคนมาใช้ไปเพื่อนก็คือทักเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนี้หน้าเนียนจังนะนี่ปกติแล้วพลอยก็แบบแต่งหน้าตลอดนะพลอยเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่อยากจะใช้อะไรที่มัน matte จนเกินไปมันจะ cakey นะคะ แต่ว่าตัวนี้พลอยรู้สึกว่าเออคือมันไม่ cakey อะทุกคนกึบ เครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้ก็คือจะบำรุงสิวไปด้วยนะคะทุกคนเพราะช่วงนี้เราเป็นสิวไงเครื่องสำอางที่ใช้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนเป็นสิวเลยนะคะลงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วพลอยก็จะ setting ด้วยสเปรย์ล็อกเมคอัพนะคะ ที่ใช้วันนี้เป็นของ Doesn't Me เป็นสูตรสำหรับคนเป็นสิวเลย ซึ่งเขาออกมาใหม่นะคะ เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่เหมาะมากสำหรับคนที่งบน้อยเพราะชีราคาไม่ถึงร้อยแล้วมาในปริมาณ 60 มิลลิเอ้ย 60 เลยวะ 60 ml นะคะทุกคน <laughs> ใช่ถูกต้องแล้ว 60 ml นะคะ จะฉีดเลย พอรู้สึกว่า Doesn't Me เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สเปรย์แรงมาก แต่ก็ค่อนข้างละเอียดนะทุกคน คือถ้าเราฉีดในระดับองศาที่พอดีอะชีก็จะแบบละเอียดมากๆ ดูดิ มันก็จะแบบเฮ้ยไม่เป็นน้ำไม่เป็นจ้ำที่ผิวนะคะ ที่สำคัญก็คือราคาถูกจริงๆ contour พลอยใช้เป็นของ Doesn't Me ทาตรงบริเวณนี้นะคะทุกคนทำให้จมูกของเราเนี่ยทำให้หน้าเรามีมิติ เราสังเกตนะ ถ้าแต่งหน้าแล้วไม่มีมิติน่าจะแบนน่าจะราบมากทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว contour คือสำคัญนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่พลอยใช้นะ เป็น Doesn't Me เบอร์06นะคะ เมื่อก่อนนะมันเป็นบัตรนะทุกคน แต่ว่าเขาแบบทำออกมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ปะแล้วนี่ก็เป็นเฉดใหม่นะคะ แล้วก็เป็น contour ด้วย เห็นไหมคือสีมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นสีใหม่ของเขาเลยเบอร์06ค่ะ palette ทาตาพลอยใช้เป็นของนาลีเบอร์02นะคะ ทุกคนจะใช้สีชมพูที่อ่อนที่สุดตรงนี้นะ ทาลงบริเวณเปลือกตาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เราก็ใช้ glitter ที่มันเป็นสีนี้นะคะทุกคน ทาตรงบริเวณเปลือกตาของเราลงมาอย่างนี้เห็นปะคือมัน มีความเลื่อมทองที่สวยมาก ใช้แป้งหัวตัดแบบนี้ในการเขียน dolly eye ใช้น้ำตาลเบอร์นี้เลย เห็นไหม คือมันเป็นสีน้ำตาล อ่ะ นี่น้ำตาลเบอร์นี้นะคะ อุ๊ยไม่ใช่ น้ำตาลใน palette นี้ อ่ะ โอเค มา ทาตรงบริเวณใต้ตา เนื่องจากวันนี้นะคะพออยากแต่งหน้าให้มันเป็น soft glam มากที่สุดนะ วันนี้ dolly eye ก็จะไม่ใหญ่ สังเกตนะ ดีๆ สังเกตดีๆว่าเวลาที่เราแบบเฮ้ยแต่ง dolly eye ใหญ่ คือมันจะแบบเฮ้ยมีความน่ารักตะมูตะมินะคะ แต่เวลาที่เราเขียน dolly eye เล็กๆอ่ะ คือมันจะให้ความรู้สึกที่ดูโตกว่า ดูเป็นสาวกว่า จริงๆ คือมันเห็นได้ชัดมาก สีน้ำตาลตัวเนี้ย ทาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ปีที่แล้วพลอยชอบมาก dolly eye เล็กๆอ่ะ จริงๆพลอยแต่ง dolly eye เล็กบ่อยมาก ปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้นะคะพลอยอยากแต่ง dolly eye ตาโตพลอยก็เลยแบบเคยมีความขยับไซส์ dolly eye ขึ้นมานิดนึง บางคนอะยังไม่เคยเขียน dolly eye แล้วมาเขียน dolly eye แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้มเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขียนดีๆมันก็ไม่เกินไปหรอกคนที่เขียน dolly eye เขาก็จะรู้กันอยู่ว่าแบบมันคือ dolly eye อะมันจะเฉดประมาณไหนมันคือเงาของใต้ตานะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสแต่งสวยคือจบแล้วอีกหนึ่งอย่างนะ dolly eye คนเราชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบวิ้งตาแตกนะคะบางคนชอบแบบมีความแบบว่าสว่างจากใต้ตาบางคนชอบ dolly eye ชมพูแบบพลอยเนี่ยพลอยแต่ง dolly eye ชมพูบ่อยมากนะคะ คือนี่ แต่แบบไหนก็สวยนะพลอยคิดว่าถ้าเราแต่งแล้วเรารู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าเราอะ ไหนบอกว่าจะเขียน dolly eye เล็กวะมันไม่ใช่แล้วเนี่ย ก็จะใช้เนื้อ cushion นะคะใส่แปรงแล้วก็ตัดลงมาเพื่อความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่พลอยอยากนำเหนอมากๆเลยนะคะนั่นก็คือแว็กเขียนคิ้วของ Pink Fat คือมันแบบจึ้งมากทุกคนมันเหมาะมากสำหรับมือใหม่ใครที่เขียนคิ้วไม่เป็นคือแบบ love เลยรักเลยนะคะตำไปหนึ่งแท่งคือใช้ได้ยาวๆและที่สำคัญก็คือมันทำให้เราแบบเขียนคิ้วได้ง่ายมากคือมันสะดวกมากๆใครที่แบบเฮ้ยเขียนคิ้วยากใช้เวลาการเขียนคิ้วนานเขียนออกมาแล้วมันเป็น pink มากจนเกินไปนะคะทุกคนคือ ต้องรักตัวนี้มากๆแน่เลยนะคะตัวนี้ราคาก็หลักสิบเหมือนกันนะคะราคาไม่ถึงร้อยแต่ว่าแบบคือมันใช้ดีมากกันน้ำกันเหงื่อนะคะทุกคนเดี๋ยวพลอยจะเขียนให้ดูนะอันนี้ทรงคิ้วของพลอยใครที่ดูมาตั้งแต่คลิปแรกๆทุกคนจะเห็นว่าปกติแล้วพลอยไม่กันคิ้วนะคะแต่ว่านี่พลอยเพิ่งจะมากันตอนที่พลอยมาลองใช้น้องคนนี้นะพลอยรู้สึกว่ามันเขียนง่ายมากและที่สำคัญก็คือแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดคือจบนะคะใช้เวลาเขียนคิ้วแบบสองข้างแบบไม่ถึง1นาทีอะไรเงี้ยคือแบบง่ายมากแต่ว่าไปเรื่อยมาพลอยชอบพูดมากนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการเข้าเนื้อหาก็จะยืดเยื้อนิดนึงนะโอเค ก็จะเขียนแล้วนะดูนะคะ ปึ๊บอย่างนี้ทุกคนเห็นปะคือคิ้วมันจะมีความเข้มขึ้นมันเลอะถ้าเลอะก็ใช้แป้งหนึ่งข้างนะคะในการปัดอย่างนี้นิดนึงนะทุกคนแต่เวลาที่มันเลอะมันเช็ดไม่ยากหรอกทุกคนมันเช็ดง่ายมากก็จะรูดอย่างนี้นะคะทุกคนปัดอย่างนี้ใช่ปะมาจนถึงหางได้เลย ใครที่ชอบแบบคิ้วเรียงเส้นธรรมชาติสวยคือแบบบอกเลยนะต้องมีสุดๆนะคะมันแบบ คือมันเลิศอะแม่เห็นไหมคิ้วแค่นี้คือเขียนแค่นี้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 เลยคือจบนะคะมีข้างนึงเป็นแปรงด้วยถ้าอยากปัดเกลี่ยก็คือเกลี่ยได้เลยใครที่มองไม่เห็นความแตกต่างแม่ทุบนะ <laughs> มีคนบอกว่าไม่เห็นต่างเลยกันเยอะมากๆคือถ้านี่ไม่ต่างแล้วอันไหนที่เรียกว่าต่างอะคือ น้ำหนักมืออะเบาหรือว่าเข้มเนี่ยทุกคนสามารถกดได้เลยนะกดได้เลยอยากได้แบบเรียงเส้นแบบเบาๆเหมือนเป็น feel แว็กให้เป็นทรงสวยเฉยๆอะก็คือกดเบาๆนะคะพลอยใช้เป็นเบอร์ BR01 ใช่ BR01 นะคะ กรึบชีมีแบบใสด้วยใครที่มีทรงคิ้วอยู่แล้วแบบคิ้วดกๆอยู่แล้วนะแค่อยากแบบทำให้ทรงคิ้วมันสวยเฉยๆอ่ะก็คือเอาสีใสไปได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากให้คิ้วมันสีเข้มขึ้นเหมือนพลอยเนี่ยก็คือตามเบอร์ที่มันมีสีมาได้เลยนะคะทุกคนดูดิอุ้ยง่ายขนาดนี้ง่ายมากง่ายมากดีใจว่ะการค้นพบ item แล้วมาป้ายยาทุกคนตอบแบบนี้คือพลอยภูมิใจอ่ะมีคนกดตามซื้อกับพลอยไปแบบคือมีคนซื้อที่พลอยป้ายยาไปประมาณแบบ 2,000 เกือบ 3,000 ถ้าเป็น 2,000 3,000 คนคือมันเยอะมากคือ แล้วทุกคนใน YouTube จะไม่ซื้อตามพลอยจริงเหรอคือไม่ซื้อตามมันก็ไม่เป็นไรนะคะมันอยู่ที่การตัดสินใจของทุกคนแต่ว่าปกติแล้วทุกคนน่าจะเห็นว่าทุกคลิปพลอยไม่เขียนคิ้วนะถ้าแบบตามมาตั้งแต่คลิปแต่งหน้าแรกๆอ่ะเอ้ยคนอะไรเนี่ยมันพูดเก่งจังเลยว่าเฮ้ย blush on เนี่ยพลอยจะใช้เป็นสีประมาณนี้เลยนะคะซึ่งที่ใช้ในวันนี้เป็น blush on ของทิเมททุกคนน้องอ่ะเป็นแบรนด์ของช่างแต่งหน้าจีนชื่อดังนะคะทุกคนพลอยก็จะใช้สีนี้เบอร์แรกนี้นะคะทุกคนลงไปตรงบริเวณหน้าแก้มอย่างนี้ข้อดีของ palette 3สีแบบนี้นะทุกคนคือมันจะค่อยๆไล่เฉดระดับความแบบเข้มอ่อนแล้วก็เข้มที่สุดนะคะเอ้ยเข้มอ่อนแล้วก็เข้มที่สุดคืออะไรหมายถึงว่าอ่อนกลางเข้มแล้วก็พลอยก็จะใช้เป็นตุ่นๆแล้วกันสีนี้เป็นสี contour ทาตรงบริเวณนี้นะคะทุกคนยกสูงนิดนึงนะสีนี้ทาตรงบริเวณตรงว้าว my god พลาดนิดนึงค่ะตรงกลางพลอยมี palette ของทิเมทเยอะมากนะคะทุกคนมีตั้งแต่ cool tone warm tone เลยนะให้ดูไฮไลท์ตัวนี้เป็นของยูสตาร์ฉ่ำตาแตกมากใครที่ต้องการผิว glass skin นะคะทุกคน มันฉ่ำมากทุกคนดูดิเนี่ยคือแบบ คือฉ่ำตาแตกแต่ว่าข้อเสียของการที่เราลงไฮไลท์เนี่ยทุกคนต้องระวังนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้รูขุมขนกว้างขึ้นเดี๋ยวพลอยจะมาแชร์แล้วกันว่าแบบเฮ้ยเราจะแก้ปัญหาที่ทาไฮไลท์แล้วรูขุมขนกว้างได้ยังไงไฮไลท์ปัดลงมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ปัดแล้วก็จะเคาะออกก่อนแล้วก็ ปัดอย่างนี้ จุดที่ควรที่จะปัดเนี่ยก็คือเป็นจุดตรงบริเวณนี้นะทุกคนถ้าเรามาปัดตรงบริเวณนี้คือเตรียมตัวตุ๊บได้เลยนะเพราะว่ามันจะใหญ่มากคือมันจะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยคือขยายกว้างขึ้นทุกคนดูผิวดิคือแบบโอ้โห glass skin มากคือฉ่ำตาแตกที่สุดนะคะดูดิคือมันฉ่ำมากเลยดูข้างนี้ที่พลอยไม่ได้ลงไฮไลท์เลยนะคะส่วนข้างนี้ที่ลงไฮไลท์ไปเรียบร้อยแล้วคือสู้แสงสู้ไฟสู้กล้องมากๆเลยทาทั้งสองข้างแต่ว่านี่ยังไม่ใช่ความธรรมชาติในชีวิตจริงนะคะทุกคนมันฉ่ำเกินอะแม่เวลาถ่ายกล้องถ่ายอะไรเงี้ยมันสวยนะคะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักเกินไปสำหรับคนที่จะออกไปใช้ชีวิตนะนี่ดูนะคะมันเล่นแสงรับไฟรับอะไรเงี้ยก็จริงนะแต่พอรู้สึกว่าการที่เราเนี่ยเอาพับที่เราใช้ตบ cushion เนี่ยมา tap ลงบนหน้านะคะจะทำให้ไฮไลท์ของเราเนี่ยเกินไปกับผิวมากกว่านะทุกคนแล้วมันก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าด้วย นี่ในชีวิตจริงมันจะได้แบบเฮ้ยไม่เป็นปื้ดอะเข้าใจใช่ปะใครที่ทาไฮไลท์แล้วมือหนักๆเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยเจอปัญหานี้บ่อยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นปื้ดแล้วมันดูไม่สวยเลย มันดูแบบเฮ้ยเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ทำให้รูขุมขนดูกว้างด้วย เพราะฉะนั้นเราพอจะใช้พับที่เราตบ cushion นะคะ มา tap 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 แล้วก็กดสิ่งที่พลอยรู้สึกว่าเขา glam กันมากๆเลยนั่นก็คือ glitter นะ อันนี้นะคะ ทุกคนเป็นของจีวาน่า จีวาน่าตัวหนึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบเล่นอันนี้ได้ฉ่ำตาแตกมาก glitter มันเหนียวมันแน่นมากเด้อกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ว้าย เทบัก ปากโคตรดีครับน้อง อายไลเนอร์พลอยใช้เป็นของ Baby Bite นะคะ สภาพเย็นมาก ขนตาปลอมที่ตอนนี้พลอยไม่รู้ว่าพลอยจะติดขนตาปลอมลายไหนดีทุกคน คือแบบเสือคือตะโกนมากคุณนะค่ะ ติดอันนี้ดีกว่าแล้วกัน ติดอันนี้ก็ยังไม่เคยติดเลยอะ ขนตา อุ้ยสวยมาก เฮ้ยมันขึ้นกล้อง I love จะติดผิดหางตรงกลางตรงนี้แต่พลอยติด เออโอเค Oh my god <laughs> พลอยวางอันนี้ไว้ที่นี่ คือมันติดง่ายมากแล้วไม่เคืองเลยนะคะทุกคนจะบอกนะว่าขนตาเนี่ย12ราศีตัวเนี้ยคือพลอยใส่ขับมอไซค์ฉ่ำมากมอไซค์ฉ่ำมากนะคะ คือมันก็ยังไม่หลุดนี่คือสาเหตุตัวหนึ่งเอ้ยนี่คือสา นี่ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่พลอยทำไมถึงตุนขนตาพวกนี้นะคะเพราะรู้สึกว่าพลอยชอบแบบประทับใจมากเลย หน้าตาแบบนี้ค่ะ ราคาหลักสิบเป็นขนตาราคาถูกที่เชียร์ให้ทุกคนซื้อนะคะทุกคน 12 ราศีติดแน่นมาก ใครที่ผิดหวังใช้แบบมีกาวในตัวแล้วแบบมันติดทุกอย่างแต่ไม่ติดขนตาเลยอะคือ ลองตัวนี้ อันเนี้ยเป็นลิป Buddy Nude นะคะ ของพี่น้องฉัตรทุกคนเป็นลิปแบบกด ซึ่งสีมันสวยมากเพราะยังไม่เคยมีลิปที่มันเป็นสีนี้มาก่อนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูกดปั๊มปั๊มออกมานะคะ ค่อยๆกดเนาะแล้วลิปจะออกมา คือฉ่ำแล้วก็อวบอิ่มมากๆนะคะ ที่พลอยใช้จะเป็นเบอร์02ทุกคน เดี๋ยวจะทาให้ดูคือมันสวยมากเอาแล้วนะ1 2 3กึกมันน่ารักมากเลยอ่ะ มีความแบบเฮ้ย glam ๆแล้วก็แบบติดหรู มีความแบบผู้ดีฮาหลุฮาหลามากๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยอ่ะ จริงๆพลอยซื้อมาสักพักนึงแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งได้แกะใช้อ่ะ แล้วแกะใช้เมื่อวานด้วยนะ วันนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมาทำคลิปแต่งหน้าเลยนะคะ